สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Steal a brainrot เขามีอีเวนต์ตกปลาด้วยนะ เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าตกปลาแล้วจะได้แต่ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะ เราไปดูกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง และเราจะรวยแค่ไหน ทุกคนเขาบอกว่ารวยมากๆเลยนะ ไปดูกันเลย เราจะขโมยตัวนี้นะ จะขโมยได้ไหมทุกคน มาลุ้นมาลุ้น จะถึงฐานของเราไหม ไปกันเลยไปกันเลย อุ้ยอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงฐานเราแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ด้วยทุกคน เราขโมยมาได้ เจ๋งไปเลยดูสิ เขาไม่สามารถเอาคืนได้ อุ้ย แต่เราจะย้ายตัวนี้ไปนะ ย้ายตัวนี้ขึ้นไปบนชั้นสอง ตัวเจ๋งๆของเรา ตัวนี้ทำเงินได้ดีมาก ดูทุกคน ตอนนี้เรามีเงิน 339 ล้าน โอ้โห เยอะมากเลยนะ ทำเงินให้เราดีมากเลย เราจะรวยมากๆ ทุกคน เราจะเอาตัวดีๆมาเก็บไว้ข้างบนนะ โอเค ตอนนี้ข้างล่างมีหนึ่งตัว เราไปกันต่อ เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรนะ ทุกคน โอ้ย ขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่า โดนล็อก ไม่มีอะไรเลย แต่มีอะไรให้ฉันขโมยอุ้ยอุ้ยขโมยช้างได้ไหม elephant โอ้ยเราไม่ขโมย ไปดีกว่า ชั้นสองที่ชั้นสอง ขึ้นมาข้างบนของเรา เรามาเก็บเงินดีกว่า เก็บเงิน เก็บเงิน ทำเงินให้เราได้เยอะมากเลยนะ สุดยอดเลยทุกคน เราชอบมากเลยตัวนี้ เราขอเก็บไว้ก่อน โอ้โห สุดยอด เจ๋งมากโอ้โหทำเงิน 15 ล้าน ทุกคน มันเจ๋งมากเลย โอ้โห สุดยอดเลย เรามีรังผึ้งนะ ใครก็อย่ามาแหยม เราจะเอารังผึ้งใส่ไปเลยทุกคน ร้านค้า เขาบอกว่าจะมีอัปเดตตกปลา นี่ไง มีเบ็ดด้วยนะ เอารอเวลาก่อน ใกล้จะมาหรือยัง โอ้โห ตาลาเล่ตาลาลา ทุกคน ขโมยได้ไหม ตรงนี้เราขโมยไม่ได้ ไปดีกว่า กลัวเพื่อนดุ ขโมยไม่ได้ โอ้ เราอยากเล่นตกปลา โอ้ยโอ้ยโดนตี ใครมาตีเราเนี่ย ตีเราทำไม เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อุ้ย ขอดูหน่อย ขโมยได้ไหมอุ้ยเรามีรังผึ้งอุ้ยทำเงินได้เยอะเลยนะ โอ้โห ไปดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เราจะขโมยได้ไหม อุ้ย ได้เงินเยอะขึ้น โอ้โห ทุกคน ตัวนี้ทำเงินได้เงิน ตัวนี้ทำเงินได้ดีมากเลยนะ แต่เราขโมยไม่ได้นะทุกคน เอาไปดีกว่า เราซื้อเอาตัวนี้ นี่แน่ ไปเลยไปเลย ใครก็อย่ามาแย่งเรานะ กลับฐานเราเลยครับ นี่ไปเลยไปเลยกลับฐาน ทูริเมโล ทูริซินา ทูริเมโล ทูริซินา เอ้า ของเราหายไปตัวหนึ่ง มีใครมาขโมย ไม่รู้เลย มาขโมยตอนไหน อ่ะไม่เป็นไร ขโมยขโมยไป เรามีตัวเจ๋งๆ ตัวเจ๋งๆของเรารออยู่ เราจะขโมยตัวนี้จะได้ไหมทุกคน โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห โอ้ย ไม่รอด ทุกคนไม่ได้เลย โดนเจ้าของเขามา โอ้ย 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 เราอยากได้ตัวนี้ โอ้โห มันเจ๋งมากเลย ปลาสีดำ ชื่อว่าอะไรทุกคน เฮ้ย ขโมยไม่ได้ โอ้ย เกิดใหม่แล้วเรา ไม่สามารถขโมยได้ดูสิ โอ้ย แพ้ราบคาบ ตอนนี้เรารออีเวนต์นะ เมื่อไหร่อีเวนต์จะมา โอ้ย ร้านค้ามีอะไร เราซื้ออาวุธดีกว่า ซื้ออะไรดีเรา อันนี้ร้านเหรียญ โอ้ย ซื้อมาแล้วทุกคน อุ้ย สปริง สปริงใส่ขา เราจะสามารถกระโดดได้เร็ว เอ้ย กระโดดได้สูง โอ้โห เป็นหลอดทาเดอร์ โอ้ย สามารถวิ่งได้เร็วกว่าเดิมไหม ช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้ย หรือว่าจะเกะกะเนี่ย ทุกคน ช่วยเราดูหน่อย อู้ทุกคน อัปเดตแล้ว เรามาตกปลากันเลย นี่ไง อู้ทุกที่จะเป็นสีเขียวและเป็นน้ำนะ อุ้ยดู brainrot ของเรา ดูสิ ดูสิ โอ้โห โอ้โห ทุกอย่างเป็นน้ำหมดเลย เราต้องลุยน้ำไป อุ้ย ทุกคน ตอนนี้เราต้องเป็น fisherman เราต้องตก brainrot เราต้องตกนะ เราถึงจะได้ brainrot มา โอ้โห ไม่ต้องไปขโมยแล้ว รู้สึกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เจ๋ง อ้าว ตัวนี้เราจะได้อะไรนะ เราจะได้ brainrot อะไรทุกคนอ่ะลุ้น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  ลุ้นจังเลย เราจะได้ brainrot อะไร โอ้ย ขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้โห เจ๋งไปเลย ดูสิ brainrot ของเรา รู้สึกดีมากเลยนะ เล่นแบบนี้ เราได้เงินสดเยอะ เราได้เงินเยอะนะ ทำเงินได้ดี โอ้โห ไปตกตรงไหนอีก ตกตรงไหนก็ได้นะทุกคนที่เป็นน้ำ ก็จะได้ brainrot มา แล้วก็จะมีแต่ตัวตึงๆ ทำเงินได้เยอะๆ ตัวเจ๋งๆ ตัวหลายล้าน โอ้โห ทุกคน มันเจ๋งมากเลยนะ ทุกคนไปเล่นกันนะ โอ้โห แต่ต้องรออัปเดต อีเวนต์ตกปลา โอ้โห ทุกคน ไม่ต้องขโมยก็ได้นะ ก็ได้ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย โอ้โห มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห นี่ไง ได้มาอีกแล้ว ทุกคน เราจะเอากี่ตัวก็ได้ เราต้องรีบตก เราจะได้เยอะๆ โอ้โห ดูสิ ทำเงินได้เยอะมากเลย โอ้โห ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 591 ล้าน ทุกคนมันเยอะมากเลยนะ อ้าว ตกปลา โอ้ brainrot เดินอยู่นู่น brainrot ก็มีนะ แต่เราจะตกเราก็ตกได้เยอะ ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆ โอ้โห นี่ไงทุกคน เก็บตังค์นะ ได้เยอะมากเลยนะ โอ้โห ทำเงิน 223K ต่อวินาที โอ้โห ใครไม่เล่นนี่เสียดายเลยนะเนี่ย อันนี้คือตกที่ฐานของเราเองเลยนะ ดูดูดูตัวนี้เราจะได้อะไร อาจจะได้ตัวตึงๆอีกไหม โอ้โห ทุกคน โอ้โห มันดีมากๆเลยนะ ตกเอาอีก ตกเอาอีก เราต้องตกเอาเยอะๆ ตกตรงไหนก็ได้ที่เป็นน้ำ มันเจ๋งจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราไม่ต้องไปขโมยแล้วนะ แล้วใครก็ไม่ต้องมาขโมยของเรานะ โอ้โห ดูทุกคน brainrot ว่ายน้ำไปเลย แน่ แต่เราไม่ได้ล็อกฐานนะ แต่ก็ไม่มีขโมยนะ เพราะทุกคนก็จะได้แต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย ดูดูดู ตัวนี้เราจะได้ตัวอะไร โอ้ย ลุ้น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  โอ้ย สุดยอดทุกคน ได้แต่ตัวเจ๋งๆ ดูสิ ดูสิ ทำเงินได้เยอะมากเลยนะ โอ้โห 24 ล้าน 4 ล้าน โอ้ ทุกคน มันเยอะมากเลยนะ โอ้โห ทุกอย่างเป็นสีเขียวไปหมดเลย แต่เราก็ชอบสีเขียวนะ นี่แน่ ได้อีกตัว ตึงๆทั้งนั้น ไม่ต้องไปขโมย ให้เครียด เดี๋ยวเพื่อนก็มาตามตีตามดุเรา ไม่ไหว แบบนี้ก็ดีนะเนี่ย สนุก ได้เยอะด้วย ดูทุกคน เราจะได้อะไร ไปตกตรงไหนดี ตกอีก ตกอีก ตกที่เดิมนี่แหละ โอ้โห ตอนนี้ 57 ล้านเลยนะ 59 ล้าน 60 ล้าน โอ้โห ตัวเดียวนะเนี่ยทุกคน สุดยอด 60 ล้าน โอ้โห มันเยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะแบบ infinity มันทำเงินได้เยอะมากๆทุกคน โอ้โห โอ้โห นี่ถ้าเราเก็บเงินนะ เราได้เป็นพันล้านหมื่นล้านเลยนะเนี่ย สุดยอด สุดยอด นี่ไง เราได้ตะละเล่ตะละลาตะละโล โอ้โห ตึงมากเลยทุกคน เนี่ยใครอยากได้ของเรามาซื้อได้เลยนะ เราขายนะ ทุกคน ใครอยากได้ โอ้โห โอ้โห 117 ล้าน ทุกคน เราเก็บเงินแล้ว เราได้เยอะมาก ดูดูดูทุกคน 700 ล้าน โอ้โห โอ้โห ทุกคน 850 ล้านแล้วนะ โอ้โห ไม่ธรรมดา ดูทุกคน มันเวอร์วังอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ ใครว่ามันธรรมดานี่ ตกอีกแล้ว เราอยากได้เยอะกว่านี้ ตอนนี้ 850 ล้าน เราจะเอาเป็นพันๆล้าน ดูทุกคน นี่ไง สุดยอด ได้อีกแล้ว ตัวเจ๋งๆ ตัวตึงๆ อุ้ย เอาอีก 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 ดูสิ ดูสิ กำลังทำเงินให้เราอีกแล้ว โอ้โห แต่ละตัวไม่ธรรมดา 26 ล้าน 45 ล้าน ดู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  โอ้ ใครอยากได้เนี่ยมาซื้อเลย มาซื้อของเราเลย เราขาย เราขาย ดูทุกคน เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดู18 ล้านตัวนี้โอ้โห ใครว่าคิกกี้ไม่ธรรมดาแล้วนี่สุดยอดมาก ตกตรงไหนอีกแล้วเราต้องรีบตกนะเดี๋ยวหมดอีเวนต์ก่อน ขอบคุณอีเวนต์นะโอ้โห อีเวนต์ดีๆมาทุกคนต้องรอเล่นอีเวนต์นะได้เยอะได้ตัวตึงๆทำเงินได้เยอะๆไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนนี่ไงได้อีกแล้ว โอ้โหทุกคนดูสิดูสิดูสิมาดูเลยโอ้โหแต่ละตัวไม่ธรรมดา เราชอบมากเลยนะ ดูดูทุกคน ไอ้ยา ดูสิตกอีกแล้วเราดูดูดูเราจะได้อะไร เราจะได้ตัวไหนเอาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เอาตรงนี้ดีกว่า เราจะได้ตัวอะไรทุกที่มี brainrot ทั้งนั้นเลยตกกันเลย ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเรามาลุ้นกันเราจะได้ตัวอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาอิจฉาแล้วนะไม่ต้องมาขโมยเราด้วยเราได้แต่ตัวจริงๆตัวตึงๆทุกคน ดูสิดูสิ เราจะตกอยู่นี่แหละตกให้ได้เยอะๆตกเอาทุกตัวโอ้สุดยอดนี่ไงตกไปเก็บไว้เลย ดูทุกคนทุกคน ขอตกตรงนี้บ้างขอเปลี่ยนมุม มาตกตรงบันไดจะได้ไหม จะได้เป็นตัวอะไรได้อยู่แล้ว เรามันแน่อยู่แล้วดูดูทุกคนดูสิ โอ้โห14 ล้าน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ได้มาอีกแล้วเราต้องรีบตกเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวไม่ทัน โอ้โหทุกคน เจ๋งเจ๋งเจ๋งตกอีกตกอีก ดูดูแล้วให้ดู brainrot ของเรานะนี่49 ล้านนะทุกคน ทำเงินได้49 ล้าน50 ล้านเลยนะโอ้โห ไม่ธรรมดา รวยสุดๆรวยปุดปุดรวยฝุดฝุดอภิมหาเศรษฐีแล้วตอนนี้ ถูกปิดล้อมเอ๊ะ หมายความว่าไง อ๋อเราล็อกฐานของเรา ดูทุกคน เผื่อมีคนมาขโมยนะ นี่แน่นี่แน่ ล้อมไว้เลยทำเงินได้เยอะมากเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วทุกคนตอนนี้ เราต้องดูแลให้ดีหน่อยดูสิดูสิอันนี้12 ล้านแล้วเนี่ยโอ้ สุดยอด ตัวตึงๆตัวเจ๋งๆตกอีกตกอีกดูดูทุกคนเราได้เยอะมากเลยนะ ตัวหายาก ตัวสุดๆตัวเจ๋งๆดูดู อุ้ยได้อีกแล้วตอนนี้เราล็อกฐานเอาไว้นะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนมาขโมย เผื่อมีคนอยากขโมยมันมีแต่ตัวเจ๋งๆอ่ะ ดูสิ ตกอีกตกอีกตกอีกเราต้องรวยรวยในวันเดียวรวยในพริบตาสุดยอดไหมล่ะเป็นพันๆล้านเลยนะ โอ้โห เป็นหลอดของเราสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวมีทุกตัว ทำเงินได้เยอะๆทั้งนั้นเลยดูสิทุกคน เอามาดูช่วยเราหน่อยทำไมมันเจ๋งขนาดนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหติดใจแล้วล่ะ ชอบแล้วล่ะ เราต้องมาเล่นแบบอีเวนต์แบบนี้นะ โอ้ยตกอีก อันนี้เหมือนปลาหมึกเลย ดูทุกคน สุดยอด สุดยอด ตกอีก ตกอีก เราต้องรีบทำเวลานะ เราต้องแข่งเวลา เดี๋ยวหมดเวลาอีเวนต์ก่อน เดี๋ยวเราต้องไปขโมยของคนอื่น มันจะได้น้อยกว่านี้นะ ตอนนี้เราต้องเร่งมือ เราต้องขยันหน่อย อู้ทุกคน ตอนนี้เราได้ 1,000 ล้าน อู้สุดยอด 1.39 B 1,000 ล้าน โอ้โห ทุกคน รวยสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ อภิมหาเศรษฐีแล้ว ฉุดไม่อยู่แล้ว โอ้โห ทุกคนแค่ตัวเดียวก็200 ล้านแล้ว อือหือ โอ้โห โอ้โห เอ้ย น่ารัก 51 ล้านแล้วตัวนี้ แค่ตัวเดียวนี่นะ ได้เยอะมาก ขึ้นไปดูชั้น2ของเราดีกว่า อุ้ย ตัวนี้ โอ้ สุดยอด 200 ล้าน ดูทุกคน เก็บได้เยอะมาก อือหือ ตอนนี้เรา 1.5 billion แล้วนะ 1.5 พันล้าน โอ้ ขอตกตรงนี้หน่อย ตรงนี้ตรงข้างๆ ทุกคน จะได้ไหม จะได้ตัวอะไรนะ เอาจะตกแล้วเก็บไว้ชั้น2นี่นะ ชั้น2เรายังไม่เต็ม โอ้ ทุกคน เรามาลุ้นกัน จะได้ตัวอะไร โอ้ ไปแล้วครับ นี่ไง เอาตกอยู่ชั้น2แล้วก็เก็บไว้ชั้น2เลยนะ ตกอีก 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 เดี๋ยวหมดอีเวนต์ ตกเลย ตกเลย อู้ อู้ลุ้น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 ทุกคน เรามาลุ้นกัน ตกเลย ตกเลย ตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะ ไม่สนใจว่าจะไปขโมยของใคร แล้วก็ไม่สนใจว่าใครจะมาขโมยนะ เพราะว่าตอนนี้เราทำได้เยอะมาก เรามีแต่ตัวตึงๆ แล้วเราก็เก็บเงินได้เยอะมาก เราก็เชื่อว่าทุกเพื่อนๆ เราก็เชื่อว่าเพื่อนๆอยู่ในตรงนี้นะ ก็กำลังขมักเขม้นตกกันใหญ่เลยแหละ เพื่อที่จะว่าเก็บไว้ เก็บรวบรวมไว้นะ พอหมดอีเวนต์เราก็จะมีแต่ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆ มาซื้อเราได้นะ มาซื้อเราได้เลย มาซื้อเราได้เลย เราขาย เราขายทุกคน อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอาเลย ดูสิ ดูสิ เราอยากรวย สุดยอดเลยนะ โอ้ โอ้ ดูสิ ไม่มีใครมาขโมยเลยนะ ดูสิ ต่างคนก็ต่างได้ตัวตึงๆ ไม่ขโมยของกัน โอ้โห สุดยอด ชิปปะ ดูทุกคน ทุกคน เอ้ย ใครเนี่ย ทำไมเหมือนเราเลย แฝดเราหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนเหรอ เพื่อนมาตกในบ้านเราได้ไง โอ้ย โอ้ย หรือจะมาขโมยของเราเนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไง เพื่อนยังไง เพื่อนยังไง เอาล็อกฐานดีกว่า ห้ามขโมยนะ แอบมันเนียนมาตกที่บ้านเราแล้วจะขโมยของเราเหรอ ได้ไง ได้ไง เมื่อกี้ยังชมอยู่เลยว่าเพื่อนไม่ขโมย อันแน่ออกไม่ได้ ไปแล้วทุกคน เพื่อนไปแล้ว ไม่ต้องมาขโมยเลยนะ ตกก็ได้ เธอตกเธอก็ได้แต่ตัวเจ๋งๆ ไม่ต้องขโมยกันเลย ดูสิ ตกเอาเลย ไม่ต้องมาขโมย ง่ายมาก แค่ตกปลา แค่ตกเบ็ด แล้วก็ได้ brainrot ตัวเจ๋งๆมาแล้ว ตัวได้เป็นร้อยล้านพันล้านแล้วนะทุกคน เธอรีบไปตกที่บ้านของเธอเลย ไม่ต้องมาขโมยกันเลย ดูสิ โอ้โห ดูสิ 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 ดูของเรา มีแต่ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆ โอ้ย ตอนนี้เรา 1.6 พันล้านแล้วนะ เรารวยมาก แค่ตัวเดียวดูสิ 45 ล้าน โอ้โห ทุกคน อะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้ เวอร์มากๆ รวยมากๆ ขอบอก ขอบอก ใครอยากรวยมาเล่นตรงนี้นะ มาเล่นอีเวนต์นี้นะ 1.6 billion ทุกคน สุดยอด สุดยอด ตอนนี้เรายังต้องตก ตก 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 เก็บ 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 ตอนนี้เก็บอย่างเดียวเลยนะ สควาลานาน่า ทุกคน สควาลานาน่า 45 ล้าน ทุกคนดูสิ ไม่ธรรมดา 1.64 billion 1.64 พันล้าน ทุกคนเรารวยมากๆ ดูสิ ดูสิ รีบตกเลย จะได้ตัวใหญ่ๆ ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆ ตอนนี้เราล็อกไว้เลยนะ กลัวเพื่อนมาขโมย ห้ามมาขโมยของเราเด็ดขาด ตอนนี้เราเร่งตกใหญ่นะ อุ้ย นี่ไงทุกคน เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดูสิ ดูสิ ตัวนี้ก็เจ๋งเจ๋ง มีแต่ตัวเจ๋งเจ๋งนะ ไม่ธรรมดา แล้วล็อกฐานไว้ ตอนนี้เหลือ 19 วินาที ล็อกฐานไว้แล้วก็มาตกทุกคน เพื่อความสบายใจ อ้าว เร่งมือ เร่งมือ นี่ไง ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดา สองของเรา ล็อกอัตโนมัติ เก็บเงิน ดูสิ ตอนนี้ได้ตังค์เยอะมาก ตกชิวๆ ตกชิวๆ ตรงหน้าบ้านดีกว่า ดูสิ จะได้ตัวไหน จะได้ตัวอะไรนะทุกคน ตอนนี้เราเป็น fisherman นักตก brainrot ขอไปดูชั้นสองหน่อย เอ๊ะ เก็บเงิน เก็บเงิน ดูสิ ขอเก็บเงินหน่อยนะ ตอนนี้ 1.7 พันล้าน 1.775 1.75 พันล้านทุกคน มาตกข้างนอกดูสิ จะเป็นยังไง จะได้ตัวไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ สุดยอด ไปเลย ไปเลย ได้ตัวตึงๆ อีกแล้วทุกคน แล้วก็เก็บเงินนะ แล้วก็มาเก็บเงิน นี่ไง 1.84 โอ้โห 2,000 ล้าน 2.8 พันล้าน 2.9 พันล้าน 3,000 ล้าน 5,000 ล้าน โอ้ ทุกคน ตอนนี้ฉุดไม่อยู่แล้ว 5,000 ล้าน 5.26 billion ดูดูทุกคน 5.27 โอ้โห ตอนนี้รวยแบบ รวยจนฉุดไม่อยู่แล้วทุกคน โอ้โห 5,000 ล้านทุกคน อุ้ยไม่ธรรมดา สุดๆไปเลย ได้แต่ตัวตึงๆ ตัวเจ๋งๆ ทุกคน แล้วบ้านอื่นเป็นไงบ้าง ขอแอบไปดูหน่อยสิ โอ้ อุ้ย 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 ทำไมบ้านเธอเป็นแบบนี้น่ะ ทุกคน อีเวนต์หมดแล้ว อีเวนต์หมดแล้วนะ เราได้ 5.28 พันล้าน อู้ สุดยอด ไปแอบดูบ้านเพื่อนดีกว่า เป็นไงบ้าง เราออกมาจากอีเวนต์ อีเวนต์ทำเราได้แบบรวยมากๆ แล้วมีแต่ตัวตึงๆนะทุกคน นี่ จะขโมยของคนอื่นก็ไม่ไหวนะ ตัวกากเกิน ไม่เท่าของเราเลย ดูสิ ดูสิ ทำเงินได้เยอะมาก ทำเงิน ตอนนี้ 5.4 billion 5.4 พันล้านแล้วทุกคน สุดยอด ดูสิ ดูสิ เรากลัวคนมาขโมยจังเลยว่ะ เราล็อกฐานแล้วออกจากเกมดีกว่า แล้วเราจะมาเล่นใหม่นะทุกคน วันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย